สวัสดีฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Survive the Night นะครับ กับ part ที่ 17 กันแล้ว แล้วก็ เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รถกระบะตำรวจมานะครับ แล้วก็นี่ งอเรียกตีนได้ด้วย <laughs> ปิดเถอะนะ แบบหนวกหูมาก แล้วก็ไอ้ part นี้เนี่ยผมว่าเราจะไปหาปืน snipe กันนะครับ ซึ่งมันมีการคาดการณ์ว่าปืน snipe เนี่ยจะ drop อยู่ที่โรงนานะ หรือว่าตามบ้านที่มันอยู่หลังเดียวๆในหุบเขานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า บ้านหลังเดียวๆที่อยู่ในหุบเขาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นบ้านของนักล่าสัตว์นะ แล้วก็อาจจะมีปืน snipe อยู่ด้วย อย่างเช่นบ้านหลังนี้หลังนี้เป็นต้นเนี่ยอยู่กลางหุบเขาเลย แล้วก็โรงนาตรงนี้ด้วย2จุดตรงเนี้ยก็ค่อยไปแวะ บวกกับ บ้านตรงนี้อีกด้วยเนี่ยเห็นไหมเล็กๆเนี่ยเป็นตุ่มหมาเลย <laughs> อันเล็กนิดเดียวเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นบ้านด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยมันเยอะจังวะ มีเยอะแหละเป็นบ้านที่เล็กๆตามแมปนะแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ว่าจะมีปืน snipe drop อยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็จะค้นมันจนกว่าจะเจอ ถ้าไม่เจอก็กลับบ้านนะกลับบ้านไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาค้นใหม่เอาเป็นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาค้นหลังนี้ก่อนไหนวะหลังนี้ นะครับรู้สึกว่ามันจะอยู่เนี่ยขับตรงไปเลยก็ถึงแล้ว ทางนี้เนาะเฮ้ยนี่จะมาขัดขวางพี่อีกแล้วน้อง รถพี่อุตส่าห์เพิ่งไป <laughs> ดูว่ะเหลือ 77% คือรู้สึกเปราะบางกว่าที่คิดนะเนี่ยรถตำรวจคันนี้ ผมว่ามันเป็นรถ rare item จะไม่เก็บก็ไม่ได้ครับ แถมเพิ่มความหนวกหูด้วยเวลากด 4 ครั้ง นี่พื้นที่อะไรเอ่ย อ้าวเลยมานี่ว่า อยู่ทางขวา ครับชนคอนไหมเอียดนี่ไง บ้านเอ๊ะคุณแฮะ มันเคยมาค้นแล้วหรือเปล่าเนี่ย ยังหรอกเนอะยังหรอกแวะก่อนด้วยครับบ้านหลังแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่จะมีปืน snipe ไม้เบสบอลเหลือ 28% ใช้เอาให้พังก่อนก็ได้ตอนนี้มีอยู่กี่อันเนี่ยไม้เบสบอล อันนี้ 31 อันนี้ 26 ใช้อันนี้เอาไว้เจ๊งกระบงไปก่อน อุ้ยตรงนี้เฮ้ยเป็นบ้านแปลกๆด้วยครับดูดิ ลักษณะบ้านน่ะ คือ ทางเข้ามันดูหรูกว่าบ้านหลังอื่นๆเนี่ยที่ว่ามันเป็นบ้านไม้เนี่ยแบบตะไคร่ขึ้นเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่ ใจเย็นไอ้น้อง มีบ้านดูสวยนะผมว่าไอ้บ้านหลังนี้เนี่ย สวยครับ ดูดีเลยแหละ แล้วก็เหมือนมีกล่องเก็บของนี่แปลกๆด้วยใครสนหาปืนก่อน เนี่ยกล่องเก็บของ มีรูปรอยมือเพื่อนอยู่ด้วยแม่งกล่องอาถรรพ์แน่ๆเลย ไอ้นี่อะไรอ่ะอ๋อขอประกอบฉากมีควานนะไม่เอาแล้ว อ้าวไม่มีอะไรโอ้ แต่ว่าบ้านมันสวยนะเนี่ยผมบอกเลยบ้านเนี่ย แต่เหมือนจะใช้ไฟฟ้าไม่ได้แฮะดูจากลักษณะบ้านแล้วก็ ไม่มีหลอดไฟติดอยู่ด้านบนเพดานด้วยก็แสดงว่าใช้ได้แต่ไฟ ในเนี่ยในเตาผิงไฟ คือลักษณะบ้านมันสวยอยู่นะดูดิ แปลกๆด้วยดูแปลกแต่ว่าไม่มีปืน snipe ก็เป็นขยะเปียกดีๆ <laughs> แกมันก็แค่บ้านให้ฉันแวะผ่านทางมาเฉยๆด้วยแหละไปต่อเลยเวลาเรามีไม่เยอะทำไมเลยเดี๋ยวแม่งมืด เดี๋ยวเจอตีนก่อนระหว่างทางขับแวะอะไรอย่างงี้ แล้วก็ต่อไปตรงไหนต่อเอ่ย เราจะไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ย หลังจุดเล็กๆเดียวๆเลยน่าสนใจ เราจะไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เสร็จแล้วก็แวะตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ จากนั้นก็ตรงนี้ <laughs> มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จากนั้นก็แวะไปลงนาเลย ลงนาซึ่งจะอยู่ด้านบน บนไหนวะ บนฝั่งซ้ายนี่ไงผมว่าเราจะแวะตรงนี้เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ ยาวมาเลยมาที่ลงนาโอเค ตามแผนนะครับวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะตามหรือไม่นั่นก็ไม่รู้สินะอาจจะขี้เกียจระหว่างทางแวะไปหาของกินก่อน อันนี้ไปฝั่งซ้ายตรงนี้แล้วก็ตรงไปเลยเป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่แต่ว่าบ้านหลังเล็กๆเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ซากไม้หรือเปล่านะมันก็มีนะแบบซากบ้านเฮ้ย ตรงนี้มีแคมป์ด้วย แวะสักแป๊บ แป๊บหนึ่งนะ ผัวมันมีปืนสไนตั้งอยู่อะไรเงี้ย แบบล่าสัตว์มาล่าสัตว์ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีครับโอเคงั้นเอาเศษเหล็กก่อนก็ได้แม่งรถขับเข้าไปในดงป่านี่เละหมดแล้วตอนนี้รถ <laughs> สภาพแบบมึงเพิ่งเอากูมาพาที่แล้วเองไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันมีถังน้ำด้วยไปตรงนี้เนี่ย สามารถเติมน้ำมาดื่มได้ ไอ้แคมป์ตรงนี้แหมเป็นแคมป์แบบว่าพักใจสำหรับสายเดินเท้านะครับใครที่แบบว่า ไม่มีรถขับแล้วก็เดินหลงป่าเนี่ยเรามีถังน้ำอยู่ท้ายรถด้วยให้ดื่มประปราย ชักเป็นเกมที่ใจดีมากเลยนะแบบมึงใจดีแปลกๆอ่ะ ใจดีแปลกๆอ่ะแต่กับกูไม่เลยนะบักเอาบักเอาโอ้ยเอ้ย โอ้ถึงแล้วนั่นไง เป็นบ้านจริงด้วยครับแถม เหมือนมีแท้งน้ำด้วย เฮ้ยบ้านหลังนี้ ดูดิมันอยู่กลางทุ่งโล่งเลย น่าสนใจนะนายจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ drop ปืน snipe หรือเปล่าอ่ะเอาหลังเล็กจังเลย เล็กกระทัดรัดอย่างเงี้ยเอ้ยปิดดับเครื่องด้วยเราพาถังน้ำมันมาแล้วนะครับเราจะไม่ผิดพลาด อีกต่อไปไหนลองดูซิมีพามากี่ถังอ้าวพามาถังเดียวด้วยก็ยังผิดพลาดอยู่ ก็ค่อยไปหาเพิ่มแล้วกันอย่างน้อยเราก็มีถังอยู่นะสามารถดูดเติมได้ เซอร์ไพรส์ อุ้ยมีไก่ไว้ครับ ไก่แม่งนอนอยู่มีบ้านไก่เนี่ย มึงนี่เนี่ยซอมบี้คนเลี้ยงไก่ <laughs> แหมน่ารักมีมุมน่ารักเหมือนกันนะเราเนี่ยแม่งเลี้ยงไก่เอาไว้บนเตียงเลยครับ ว่าแต่นะ อ้าวไม่มีเชี่ยเลย โอ้ไปต่อ แล้วก็บ้านหลังนี้มันไม่ใช่หลังเล็กอะเนี่ยแต่ว่า ดูแล้วท่าทางเฮ้ย เป็นบ้านลงนาหรือเปล่าไปนู่น ตรงนี้อ๋อมันไม่ใช่บ้านลงนาแฮะ ก็จุดๆไปอ่ะซึ่งไอ้บ้านแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมว่ามันไม่ค่อยน่าจะมีหรอกมันต้องเป็นบ้านที่มันเป็นโรงนาถึงจะมีโอกาสเจอนะครับอันนี้มันเป็นบ้านแบบ ปุถุชนคนธรรมดา แต่ก็อุตส่าห์แวะละเน้นๆซะหน่อยเดี๋ยวมึงทุบบานไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่อยู่นี่ เอ้ยทุบแตก บ้านหลังนี้ครับมีอะไรเนี่ยไวส์พูไม่เอาที่บ้านแม่งโคตรเยอะหนักด้วย เอ๊ะอะไรแวบๆกระติกน้ำน้ำเสีย ปืน snipe ไม่น่าจะมีหรอกนะบ้านแบบนี้มีปืนพก แม่ถ้าเกิดผมเริ่มเล่นมาก็คงจะดีใจแหละแต่ปืนพกไม่เอาแล้วเฮ้ยกล่อง first aid เก็บเดี๋ยวยังมีอีก หลังนี้ห้องนี้เฮ้ยจ้าเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่มี ไม่แปลกใจไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอสิแปลกนะมันเป็นบ้านธรรมดา เฮ้ย แล้วมันลงคลองซะงั้นโอ้ยเหลือ86แล้ว ยังไม่พัง ได้อยู่ ตรงนี้ก็มีบ้านหลังเดียวๆอยู่ด้วยอยู่ในป่า เดี๋ยวนะ ทางไหนเนี่ย ไปทางขวา เฮ้ยตรงนี้มีหมอกด้วย หมอกจางๆและควัน ผมคนชอบควันซะด้วยสิ <laughs> เข้าไปแวะสักแป๊บนะมันจะมีบ้านที่อยู่ในหมอกด้วยนะซึ่งผมมันออกจะลึกลับเลยแหละนะไม่แน่มันอาจจะ drop ด้วยก็ได้ นี่อ่ะ นั่นไงเห็นไหมนั่นน่ะมีบ้านด้วย เฮ้ยแบบนี้แหละนี่มันบ้านของโรเบิร์ตสายควันหรือเปล่าอ่ะ นายปุ้นหนักไปหรือเปล่าเนี่ย ควันไม่หนาเลย มันไม่ใช่นะมันอาจจะเป็นละอองน้ำก็ได้ไอ้น้ำที่พุ่งออกมาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นน้ำร้อน เป็นจากุซี่อะไรอย่างงี้จากุซี่อุ้ยแต่ว่าบ้านดูเดีย สภาพนี่เหมือนกับบ้านสยองขวัญยังไงอย่างเงี้ยนะ โอ้กูเข้ามากูจะเจอผีไหมเนี่ยแทนที่เจอซอมบี้อ้าว อีนี่ก็จุกหลบอีก เฮ้ยเอ้ย โดนไปหนึ่งจ้วงคันๆนะน้อง ปืน สไน โอ้โหหลังนี้หนักกว่าบ้านหลังอื่นๆอีกไม่มีเชี่ยอะไรเลย ไม่มี ก็อุตส่าห์ทำเป็นบ้านลับแลไม่มีอะไรซะงั้น ต่อไปก็หลังนี้เลยเนี่ยอยู่ในดงป่าเลยนะ แม่ดงหุบเขาถ้าเอารถกูเข้ายากซะด้วยเนี่ย เดี๋ยวไม่จดนี่ไง หลังเนี้ย มาแต่ว่าไอ้หลังแบบนี้เนี่ยผมว่า มีโอกาส drop ต่ำเลยให้แปลกๆไงไม่รู้ผมรู้สึกแบบโอ้ sixth sense ผมมันทำงานอะ ไอ้บ้านหลังแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เจอก็ได้ ผมว่ามันอาจจะเจอที่โรงนาแหละ นะแต่ก็ไหนๆก็มาแล้วเอาซะหน่อยเอ้ย หลุน ใจเจออาหารโอ้ โต๊ะ โอ้ ไม่มีปืน เนี่ยมันไม่มี แต่ว่าอันนี้ถ้ามันเป็นบ้านของนักล่าสัตว์เนี่ยนะมันจะมีปืนตั้งอยู่ตรงเนี้ยผมว่านะนี่ไงมีเขากวางอยู่ด้วยแสดงว่าบ้านของ ไอ้นั่นนะครับนักล่าสัตว์ นะเพราะงั้นอาจจะมีปืนสไนด้วยก็ได้แต่ว่า เหมือนผมค้นมาหลายครั้งเลยไอ้บ้านหลังแบบนี้เนี่ยไม่เคยเจอว่ะไม่มีว่ะเหมือนเคยอะ มันจะไปต่อเดี๋ยวมันเนี่ยเริ่มขี้เกียจ <laughs> เริ่มขี้เกียจแล้ว ตรงนี้ก็มีตรงนี้เนี่ย แวะลงล่างตรงนี้เสร็จแล้วก็ แล้วก็ไปไหนต่อดีแล้วก็ตรงนี้ นะจากนั้นก็ตรงนี้ แล้วก็เอ้ยไอ้ตรงนี้ผมแวะแล้วรู้สึกเคยแวะแล้วแต่ก็แวะอีกทีแล้วกันจะเป็นรอยบอย แล้วก็ไปลงนาเลยนะครับลงนานี่แหละที่เราลุ้นมากที่สุดนะว่าจะมีแน่นอน อาจจะมีคือมีโอกาส drop เยอะอะเยอะกว่าพื้นที่แบบเนี้ยพื้นที่ตามบ้านหลังเล็กๆตรงนี้ไม่มีงั้นก็ลงล่าง นี่แหละ ข้างล่างพุ่งตรงไปเลยเดี๋ยวดูผาด้วยเดี๋ยวแม่งพุ่งไปรถระเบิด นั่นไง เป็นบ้านสีขาวเอ้ยไอ้บ้านแบบเนี้ยเป็นบ้านลงนา บ้านแบบนี้ที่ว่าผมเคยเห็นฝรั่งเขาบอกอยู่นะว่ามันจะมีตามบ้านหลังเนี้ยแถมมันมี2ชั้นด้วย แล้วก็เหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่เลยเว้ยนี่ไงบ้านลงนาแบบเนี้ย มันต้องมีหน่อยละมา สักกระบอก มาฮะใช่ไหมเอาไว้พังไปก่อน เฮ้ยไก่มีไก่ ตัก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 มีไม้โง่ๆอยู่ตรงนี้ แม่งเหตรงไหนวะเนี่ยสารทิศใช้ไม้เอาไว้พังไปก่อน มันหนักนะเนี่ยเหลือ 10% ละ เอาไว้เจ๊งไปเลยทุบ2ทีมหมอบครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชั้นบนชั้นบนได้อยู่ ตรงนี้มีผ้าแลก ไม่มีปืนชั้นล่างชั้นบนเราลุ้นอยู่นะมาอีเจ๊เอ้ยเอ้ย เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยไม้ เหลือ4เอาไว้พังไปเลยทุบอีกสักตัวหนึ่ง พังแล้วเราจะได้ทิ้งไปเลยนะไม้นี้เนี่ยเก็บมาตั้ง3 part หนักเกินพวกหลังๆมานี้เนี่ยเราใช้แต่ปืนนะ <laughs> ปืนเราแบบว่ากระสุนเยอะก็เลยพลานๆซะบ้างแทบจะไม่ค่อยได้ใช้อาวุธทุบเลย ไม้แม่งคงจะน้อยใจครับ ใช่สิฉันมันเก่าไปแล้วกูจะทิ้งแล้วด้วยเนี่ย แต่นั่นแหละไหนๆก็อุตส่าห์ได้มาก็เอาไว้พังไปเลยแล้วกันจะได้ใช้คุ้มๆหน่อย ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะฮะ มีอ้าวมีไม้อีกแล้ว วีดเอ้ยจะไม่เก็บก็ไม่ได้ล่อตาล่อใจเหลือเกินไม้เบสบอลกี่เปอร์เซ็นต์ไม้อันนี้41เก็บไว้เก็บไว้ งั้นแกก็เก่าไปแล้วสิ <laughs> มึงเก่าแบบโคตรเก่า 4% เนี่ย drop ไปเลยดีแด่เราเจอกันน้อง เมื่อชาติต้องการ แต่ตอนนี้กูไม่ต้องการอ่ะ ไม่มีปืนว่ะฮะไอ้ตรงนี้ เหมือนเดิมแต่ว่าไอ้เนี่ยมันเป็นบ้านแบบโรงนาไอ้บ้านแบบนี้แหละที่ว่าเขาบอกว่ามันมีโอกาสเจอเยอะนะครับปืน snipe เนี่ยเป็นบ้านโรงนา บ้านแบบเนี้ยถ้าเกิดเจอเนี่ยมีลุ้นได้เลย แต่เหมือนจะ ดวงซวยไปหน่อยฮะไม่มีอีกแล้ว อีกแล้วก็ไม่แปลกใจฮะปืนนี่กูหามาตั้ง10กว่า part แล้ว15 part ถ้าเจอเลยสิผมจะเต้นลาบาด้าเลย เปล่าล้อเล่นเขินเย่ไหนวะ ไอไหนวะนี่คือรถเนี่ย <laughs> ไหนวะรถกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย จอดฝั่งไหนแล้ววะนี่เจอแล้วไปตรงนี้ซะหน่อยละกันมันมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ เล็กจนมองแทบไม่เห็นเนี่ยในแมปนี่ไงอีบ้านแบบนี้อีกแล้ว ไอ้บ้านแบบเนี้ยผมไม่ค่อยหวังมากหรอกนะแต่ว่า ก็นะ เป็นบ้านนายพรานอะ บ้านนายพรานก็แวะซะหน่อยเขาอาจจะลืมปืนก็ได้แบบว่าง่วงๆอยู่แล้วสลึมสลือก็ประมาณว่าจะไปล่าสัตว์แล้วลืมพกปืนไปด้วยแล้วเขาอาจจะโดนหมีขย้ำตายไปแล้วก็ได้ครับโดยที่ทิ้งปืนเอาไว้ที่บ้าน <laughs> เฮ้ยฟาดไป ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยเอ้ย เหลือบมอง ตรงบานหน้าต่างเหมือนมันผีมาขอส่วนบุญมีปืนไหม มีปืนหรือเปล่ามีกระสุน ลูกซอง ทานตากบครับ ปืนละครับ ปืนไม่มีฮะ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากหรอกนะโอเคมามองผ่านๆอย่างนั้นแหละพื้นที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับเราจะขับลัดป่านี้ไปแล้วก็มาตรงนี้ตรงเนี้ย mark ได้ป่ะเนี่ย เกมนี้มัน mark ไม่ได้แฮะ หินเอ้ยติดเอ้ยติดอะไรเนี่ยอย่านะรถกู rare item โอ้โหติดโซ่หินแบบ หินเยอะแต่ว่าอันนี้คือทางที่เร็วที่สุดแล้วถ้าเราขับอ้อมนี่น่าจะมืดถึงโรงนาเนี่ยมืดแน่ๆยังมีที่ให้แวะอีกเยอะนี่ไงบ้าน โอ้โหดงป่าแบบนี้ ลับแลนะเองเนี่ยมีบ้านแบบ ร้ายๆด้วย ลดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย83ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงบ้านแบบสปรังแคมาเลย อ่ะ ลงแวะ ตรวจเช็คสภาพประชากรก่อนฟาดแม่งเฮ้ยมีกวางด้วย เลี้ยงกวางด้วยว่า ซอมบี้คนรักธรรมชาติ แต่มึงไม่รักกูเลยเดี๋ยวมันจะเด็กเนี่ยเฮ้ยกวางบอกเปล่ามันแค่เลี้ยงกูไว้เป็นอาหารสำรองไม่ต้องห่วงน้องเพราะมึงจะได้ไปอยู่บนรถกูแทน ผมไม่เก็บเป็นอาหารสำรองครับผมแดกเลยกวางนี่เนี่ย และเนื้อ ได้มี7ชิ้นวันนี้ผมคงไม่ได้กลับบ้านไงก็เลยต้องลากกวางไว้ก่อนด้วยก็ดีแล้วก็เบสบอลเอามาครับเป็นแบบตอกตะปูเลยด้วยจะได้ใช้คุ้มๆหน่อย แล้วก็ปืนสน้อยคงจะไม่มีแหละก็ถามเป็นงั้นนะถามเป็นงั้นนะ อ้าวมันบอกกูหนีไม่ทันมุดได้แต่หัวไม่ล่าแล้วก็ได้นะอิ่มแล้วอ้าว อันเน่เปิดประตูเห็นปุ๊บวิ่งออกเลยนะ สรุปมันถูกขังว่ะ ประตูมี2ชั้นกูลาแล้วกันเอื้อ มันคงคิด <laughs> มันคงบอกไหนมึงบอกจะปล่อยกูอ๋อพอดีปล่อยแค่ประตูแรกอะนะแต่ก็ติดอีกประตูหนึ่งก็เรียบร้อยครับโรงเรียนจีน เก็บเนื้อไว้เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยค่า status เราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น190แล้วเพิ่มเยอะมากนะแล้วมันก็เลยต้องการแคลอรี่เนี่ยสูงด้วยก็คือ 4,600 แน่แดกยังไงวะเนี่ยมึงแดกเข้าไปกวาง2ตัวก็แบบไม่อิ่มอะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าตอนนี้แคลอรี่ผมกินไป 6,200 แล้ว แดกไปโคตรเยอะเดี๋ยวพอมืดเนี่ยเดี๋ยวเราก็หิวอีกแหละหิวแคลอรี่อีกต้องใช้พลังงานเยอะเยอะไปไหน
2 hours later.
จริงๆถ้าเราขับบนทางถนนเนี่ยผมว่าแม่งถึงไปแล้ว นะถึงเป้าหมายไปแล้ว แต่ว่า ไหนๆก็อุตส่าห์มานี่ถึงแล้วบ้าน หลุดแล้วเว้ย ตรงนี้แล้วก็ขับง่ายแล้วไม่มีพวกก้อนหินโง่ๆมาขวางเอ๊ะตรงนี้ ตรงนี้เราเคยแวะแล้วหรือเปล่าเนี่ย เราเคยแวะแล้วนะไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยนั่นน่ะตรงนั้นเป็นบังเกอร์แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านที่เราเคยมาแวะอยู่ เคยมาแวะแล้วแต่ก็อีกสักทีจะเป็นไรไปรอบที่3มา เฮ้ยอ้าวกูเปิดประตูให้แล้วเนี่ย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กูหน่อยเร็วปืนเอาปืนไหม ปืนสักกระบอกไม่มีครับ ไปต่อเลยคือไหนๆก็อุตส่าห์นั่นน่ะมีบังเกอร์อยู่ อีกสักทีไหมครับมันอาจจะครั้งก่อนเนี่ยที่ว่าผมไปแวะเนี่ยมันอาจจะซวยก็ได้นะมันอาจจะไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มันอาจจะ drop แล้วก็ได้ แบบไหนๆมนุษย์ก็อุตส่าห์ไม่ตัดใจจากเราเราก็แถมซะหน่อยแล้วกันอาจป่อง <laughs> อาจป่องไม่กูจะเอาปืน แต่ก็ เนอะอุตส่าห์ผ่านมาแล้ว แวะมันเลยละกัน ดับเครื่องแล้วก็ลงรถมาครัส เซอร์ไพรส์ใช่ไหมเอาไปพังก่อนโอ้เสียงแฮมาแล้วห้องนี้แหละ ออกไปแล้วครับเฮ้ยจ่าเฮ้ยจ้าเฮ้ยเอาเฮ้ยฟาดลม ไม้พังแล้ว มีดนี่แน่มีดฟันแม่งเลย มี first aid กระเป๋าไม่ค้นเพราะจะเจอแต่ผ้าแร็กเศษผ้าลายๆนี่แหละ ข้างใน ไม่มีนั่นไงมึงให้ความหวังกูแท้ๆ แล้วก็ไม่มีอะไร โอ้ย ฉันอุตส่าห์หวังไว้ อุตส่าห์หวังไว้เนี่ยแต่ว่ายังมีอีกบังเกอร์หนึ่ง ตรงนู้นน่ะอีกบังเกอร์หนึ่งในเมื่อความหวังมันแห้งแล้งนะก็เอาให้มันแห้งจนแบบไม่มีรากเลยละกัน ชอบความเจ็บปวดแม่งแวะอีก <laughs> จะได้ไม่เจออีกถ้าไม่เจออีกก็มึงมาเลย มันจะได้เสริมแกร่งจิตใจฉัน ไหนวะประตูนี้ ออกมา อีเจนี่แน่ เจอไอ้นี่ ไซฟอนที่ดูดกระบอกสูบช็อกโกแลต no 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 ไม่มีอะไรโอเค ไม่แปลกใจครับ ผมบอกแล้วว่ายิ่งเราผิดหวังมากเนี่ยมันจะยิ่งเสริมความแข็งแกร่งในจิตใจเราเนี่ยเหมือนกับความรักครับยิ่งเราผิดหวังเนี่ยเราจะยิ่งตายได้นะอ้าว เวละ ตรงนี้มีบ้านอยู่ด้วยแต่ว่าเราไม่แวะนะบ้านริมถนนเนี่ย คงไม่มีโอกาสเจอต้องลงนาเท่านั้น ที่นี่ที่เดียวที่โรงนา เฮ้ยตรงนี้ พื้นที่แปลกๆเว้ย แม่ นี่ถึงโรงนาแล้วข้างหน้าเนี่ยขับพุ่งไปเลยก็ได้นะครับ ดีเปล่า พุ่งไปเลยนี่คงไม่ตูมนะ ผาสูงมาเนี่ยเดี๋ยวขับไปดูก่อนตรงนี้เนี่ย <laughs> ดูสิโอ้ทางลาดชันจะกับกูมาเล่นสไลเดอร์แต่แบบตายจริงแค่นั้นเอง ลงนาอยู่ฝั่งขวานะเอียงขวาไปนิดหน่อย โอเคทางมันยังไม่ใช่ผาสูงขับไปได้อยู่ ไปเลยลงนา ถ้าเจอหน่อยเฮ้อนะ กูขับมาครึ่งคอน map แล้วเนี่ย น้ำมันเฮ้ยศูนย์แล้วน้ำมันเติมก่อน โอ้ยเกือบ แล้วก็อย่าให้เติมน้ำมันถังมันเหลือศูนย์เด็ดขาด นี่ครับลงนะเอ้ยบ้านแบบนี้แหละที่ทำให้เราแบบว่า ตื่นเต้นน้ำแตกเดี๋ยวใจเย็นแบบว่าเลือดสูบฉีด แบบเนี้ยมีโอกาสลุ้นเยอะ ลุ้นว่าจะโอ้ย ไม่โอ้ยไม่ความโอ้ยรถยังไม่เจ๊งด้วย เชี่ยแรงผลักมันดีอย่างนี้ ผมรับรู้ได้ถึงพลังงานอาถรรพ์ที่บ้านหลังนี้ มันต้องมีของแจมๆอยู่ข้างในแน่ๆมีรถจิ๊บด้วยสำรอง ถือว่ารถเราพัง นะมีรถจิ๊บอยู่แน่นอนตรงนี้ แต่ว่าใครสนกันรถจิ๊บ ผมสนของที่อยู่ข้างในต่างหาก ตรงนี้ เหมือนเป้าซ้อมยิงยังไงอย่างนั้นน่ะ เหมือนกับว่าเขาเอาพวกกระป๋องอะไรเงี้ยมาวางเอาไว้แล้วก็ เอาไว้ยิงไงครับ จริงเหรอป่ากูมโนไปเองผมคิดเป็นงั้นแหละแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมีปืนเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว ฮึบ เปิดไฟฉายมาแล้วครับอ้อมโลกอ้อมมาเลยนะ อีดอกมาหลังแห่งความหวัง ความหวังและความฝัน บ้านหลังนี้ มาเชเต้แน่ๆหนึ่งอันแล้วก็ไฟโง่ๆติดหัว เอ้ย เอ้ยเอ้ยชั้นล่าง จ้าเอ เฮ้ยเจอกระสุน ลูกซองอ้าว นึกว่ากระสุนสไนอ่ะเฮ้ยมันมีกระสุนปืน มันต้องมีปืนด้วยสิใช่ไหม เขาจะเก็บไว้แต่กระสุนทำไมครับ เนาะมันต้องมีปืนด้วยดิฮะคนเขาคงคิดว่าอ๋อพอดีมีญาติเอามาฝากไว้เฉยๆปืนเขาไม่ได้เอามาให้หรอก เฮ้ยขยะขยะตรงนั้นขยะ <laughs> นึกว่าเฮ้ยกระสุนอีกแล้วกระสุนลูกซอง เป็นไงล่ะมึงเอ้ยเบกเอ้ยเบกเอ้ยเอ้ยเอ้ย ฟาดเป็นไงล่ะเว้ยกูเจอแล้ว ผมบอกแล้วว่ามันมีปืนสไนเนี่ย ผมอ่านคอมเมนต์นั่นแล้วแบบบั่นทอนจิตใจผมเหลือเกินแบบเอ้ยพี่มันไม่มีหรอกปืนสไนเนี่ยพี่คิดไปเองเปล่าเพราะถ้ามันมีเนี่ยพี่คงเจอตั้งแต่ part 5 part 6แล้วอ่ะ แล้วมันก็บั่นทอนจิตใจผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบหรือว่ามันจะไม่มีวะ <laughs> แต่แบบผมไม่ยอมแพ้เป็นไง เจอแล้ว แม่งโคตร rare item แบบ very very rare ไหนวะนี่ R6804 โอ้โหอันนี้ชื่อปืนสไนเหมือนกันเนี่ยกูนึกว่าเลขใบหวยใช้กระสุน.308 จริงๆด้วยนี่ไง เฮ้ย ซูมไม่ไกลเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็เป็น snipe อ่ะก็เป็น snipe อ่ะครับ rare เปล่า rare สิ rare แหละ โคตร rare เลยหาโคตรยาก นี่ไงเจอแล้วปืน snipe และแล้วอ่ะก็บรรลุชีวิตในเป้าหมายกูตายได้แล้วแหละตอนนี้เปล่าล้อเล่นตายก็ปืนหายได้ดิอยากลองยิงจังผมบอกเลยว่าไอ้ด้านหลังบ้านเขาเนี่ยมันเป็นเป้าซ้อมยิงมันต้องมีปืน drop ด้วยแน่ๆไอ้ด้านหลังบ้านตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเป้าซ้อมยิงจริงๆกูพูดเป็นงั้นแหละแต่แม่งเอาถูกเฉยแต่ก็ได้มาแล้วนะฮะปืน อยากจะลองกับใครสักตัวเอ๊ะไปบ้านตรงนี้ด้วยอีกสักหลังด้วยเนี่ยมันก็มีอีกหลังหนึ่งนะถ้าเจอสองกระบอกเลยก็ยิ่งดีจะได้เก็บเอาไว้สำรอง นะ snipe เนี่ยแม่งโคตร rare item คงไม่ bug ตาย <laughs> มึงอย่าทำอะไรให้กูตายโง่ๆเหมือนไปจมน้ำเมื่อ part 6อีกแล้วนะ 6.5 part 6.5 อย่าเชียวนะ โอเคแป๊บหนึ่งมาผิดทางต้องไปฝั่งนี้ ไปลงนาอีกตรงนี้ครับ เราจะไปสนว่าใครจะพูดอะไรนะครับเราแค่ทำตามความฝันต้องมุ่งมั่นหาสิ่งนั้นให้เจอนะครับใช่แล้ววันพีซมันมีอยู่จริงเอ้ยผิดเรื่องแล้ว ไม่ว่าใครจะพูดอะไรผมก็จะหาต่อไปแล้วผมก็ได้มันมา ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งที่ไม่แน่มันอาจจะมีสักกระบอกอ๋อไอ้ตรงนี้ คือไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ค่อย drop อะไรครับของเนี่ย เป็นพื้นที่แบบโรงเลี้ยงสัตว์อะ มันไม่ค่อยมีอะไรครับซอมบี้มันยังไม่มีเลย เพราะงั้นของ drop มันไม่น่าจะมีด้วย ไม่มีว่ะ ไม่มีอะไรครับเนี่ย ไม่แปลกใจ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเดาได้อยู่แล้ว มันไม่มีอะไรแต่ว่าอ่ะเศษเหล็กไปด้วยรถแม่งจะเจ๊งเอาอยู่แล้วตอนนี้ ค้นไปเจอหนึ่ง scrap โอ้โหมีตั้ง3คันมึงค้นได้ชิ้นเดียวแล้วก็รถดูดน้ำมันด้วยพอดีน้ำมันหมดแล้วครับดูดหน่อยนะอุ้ยมีอยู่9ด้วยเยอะเยอะ หมดตังค์เอาแล้ววะ <laughs> รู้สึกจะลงจิตใจจังเลยอะภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็เติมน้ำมันด้วย ไปครับ เอาไว้เหลือสักประมาณ2 16ซ่อมด้วย เฮ้เอาไปลองยิงกับซอมบี้ตัวไหนดีวะ ใครจะเป็นคนที่เปิดซิงกับปืน snipe นี้กันนะลั่นใส่หัวอะไรอย่างงี้ซอมบี้คงคิดว่ามึงอย่าให้กูเปิดซิงกับปืนมึงสิ <laughs> เสียวหัวนะเนี่ย ใครจะเป็นคนได้เปิดซิงปืนฉันนะปืน snipe เนี่ย ต้องหาตัวสอยหัวหน่อยแล้วอ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นอุโมงค์ขวางแน่ๆเลยว่ะเราจะขับลัดมาครับ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เป็นป่าทึบอุ้ยรถแม่งแหกแน่ๆเลย นะแต่ก็ดีกว่าขับผ่านไอ้อุโมงค์ตรงเนี้ย แม่งรกเอาไปตอนนี้เราขับหาถนนก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราเจอบ้านเองผมว่าเดี๋ยวจะแวะบ้านอีกสักหลังแวะแบบสุ่มๆอ่ะนะ ไปลั่นหัวใครเล่นสักคนก่อน <laughs> อยากลั่นเล่นมากตอนนี้ อยากจะลองประสิทธิภาพปืนเสาสัญญาณนี่ว่า คงไม่มีของอะไร drop มั้งไปต่อเลยไปต่อเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูชนเชี่ยอะไรเนี่ย มาถึงแล้วบ้านมีอยู่สองหลังแวะเปิดซิงสักหลัง <laughs> อุบาทจังเลยวะเนี่ยบ้านหรือกูนี่แหละ เฮ้ยบ้านหลังนี้เอ้ยนะ มันยกสูงด้วยครับไอ้บ้านแบบนี้แปลกๆนะดูดิ สภาพแบบ ผมว่าบ้านหลังนี้มันน่าจะกันง่ายเลยเนี่ยลองคิดดูนะถ้าเกิดเรา เนี่ยซอมบี้มันขึ้นมาไม่ได้ครับแล้วเรากันรั้วเอาไว้แค่ตรงเนี้ยปากทางขึ้นตรงเนี้ยแต่ว่า รั้วต้องดูด้านหลังก่อนว่ารั้วมันมีกั้นอยู่ไหม ด้านหลังมันต้องกันด้านหลังด้วยว่าอ๋อโอเค คือถ้าเกิดมันกันแค่ด้านหน้าเนี่ยผมว่าบ้านหลังนี้น่าสนใจเลยนะ น่าสนใจเลยครับเพราะว่ามันมีรั้วเป็นบ้านแบบยกสูงไงเนี่ย ดูดีเลยนะบ้านหลังเนี้ย ว่าแต่พี่ครับ ขอลั่นกระบาลหน่อยได้ไหม พี่ได้เปิดซิงนะเนี่ยกับเปิล <laughs> โอ้ยทำไมเสียงมันสะเทือนมันอ้าวมีกวางติดอีกแล้ว มึงด้วย เย้ ไม่เสียงมันแปลกๆวะผมรู้สึก รถคันนั้นดิ ยิงได้ทีละนัดด้วยนัดหนึ่งแล้วก็ reload แต่ว่าแป๊บหนึ่งขอดูก่อนปืนนี้เนี่ยสามารถแต่งได้เปล่า ปืน R68 ใส่แม็กเสริมไม่ได้ flashlight ได้ suppressor ได้ suppressor ลองใส่ suppressor ไปครับ ถอดปืนคลินเชสเตอร์ออกมารีมูฟแล้วก็ ใส่ suppressor ของปืนไรเฟิล ใส่แล้วก็ลองยิงดู เสียงจุมจิ้มน่ารัก เปี้ยง แต่ว่า มันยิงได้ทีละนัดแล้วก็ต้อง reload ว่ะ ตอนแรกผมว่ามันจะมาแบบเป็นแม็กอะเป็นแม็กแบบแม็กละ5นัดอะไรอย่างงี้ ต้องยิงกัน reload ว่ะกวางบอกยิงกูแล้วแรกนะกูไหมอ๋อไม่ครับพอดีเนื้อเยอะแล้ว ตายเปล่าเลยสินะ เราจะไปแวะอีกสักที่หนึ่งนะแล้วก็ ค้างแรมก่อนสักคืนทางนี้ไม่ไปอ่ะทางนี้มันขอบ map แล้ว ผมว่าจะแวะอีกสักโรงนาหนึ่งนะก็คือโรงนาฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีอยู่รู้สึก ตรงไหนวะเนี่ยฝั่งซ้ายด้านล่างเนี่ย ฝั่งซ้ายด้านล่างไม่รู้ว่าไกล <laughs> ไกลเนี่ย เหมือนกูเข้ากลับบ้าน เอื้อเวียนมาตรงบ้านรอบหนึ่ง เนี่ยบ้านแล้วก็ ขับมาลงนา แต่คืนนี้คงจะไม่ทันและต้องแวะก่อนสักจุดหนึ่งนะครับ หาพื้นที่แวะก่อนสักจุด พื้นที่ให้แวะข้างทางเอ๊ะตรงนี้ก่อนก็ได้ผมว่า ก็แวะได้อยู่เนี่ยตรงนี้แหละแล้วก็ซ่อมรถด้วยไม่มีเศษเหล็กฟาร์มเศษเหล็กแป๊บตรงนี้ ได้มา2ตรงนี้ใส่ฟืนจุดไฟ แชะ แวะพักตรงนี้ก่อนครับมีปืนลูกซองด้วยโอ้โหมีแถมขวานด้วยมึงจุดแวะดีมาก จุดแวะดีเกินไปเปล่าแบตเตอรี่ดิวด้วย ดีแปลกๆนะเนี่ย ดีแปลกๆดีจนคุณระแวง เกมนี้มึงไม่เคยดีอะไรสักอย่าง ระแวงนะเนี่ย นะแต่ก็ซ่อมรถก่อนนะครับ repair โอเค ก็โอเคมันก็สำหรับเกม Survive the Night นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้ต่อใน part หน้านะฮะ ได้ปืนมาแล้ว อันนี้ก็อุ่นใจขึ้นเยอะแล้วอ่ะ